อันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
โอ้ น้ำตกเหรอ โอเคอ่ะ
เอาแบบง่ายๆยังไม่อะไรเลย รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง
ตกลงเป็น
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ใช่เรือ
โอเคเพราะว่าเราไม่ใส่เลือด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแต่ไม่มีเลือดใส่นะ
ได้ปรุงไปแล้ว
ก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่แล้วกัน
โอเคได้แล้วโอเค เอาเส้นหมี่มา
วันนี้เราจะไม่ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเวลาตัดต่อนั้นสดๆเลย
โอเคเส้นหมี่เดี๋ยวไม่พอค่อยมาเบิ้ล อันนี้หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ทำแล้ว
น้ำซุปของ
จะมีในนี้ทั้งหมดเลยทั้งเครื่องปรุงหัวไชเท้าลูกชิ้น แล้วก็พวก
แล้วที่มัดใส่
ไอถุงพะโล้ มีเกากี้มีใบอะไรพวกนี้ซื้อสำเร็จมาเลย
มันจะมีถุงมาใช่ไหม
มีเป็นถุงมาเลยจับโยนลงไปเลย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกเป็นถุงพะโล้อย่างเงี้ย
ถุงพะโล้ใช่ใช่ มีหลายยี่ห้อไปเลือกเอาได้เลยซองละ10 บาท โอเคเส้นหมี่เดือดแล้วแล้วก็ใส่ถั่วงอกวุ้นไม่ชอบถั่วงอกสุกใช่ไหม ลงแล้วขึ้นเลย
สดๆ
โอเค
จริงใส่ถ้วยเลยก็ได้
ใส่ถ้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวนะ อยากบอกว่าเริ่มหิวแล้วกว่าจะทำเสร็จ ทัพพีไม้อยู่ไหนเอ๊ะอยู่ไหนในเนี่ยโอเค โอเคเดือดแล้วเป็นอันใช้ได้โอเคใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
เอาหม้อซุปตั้งรอ
มาปรุงเลยปรุงเลย
เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงให้โอเค อันนี้มีต้นหอมผักชีฝรั่ง เพื่อให้มันหอมโอเค อันนี้กระเทียมเจียว
อย่างเงี้ยใส่เยอะๆ
สักครู่ ช้อนมันเล็ก ขอหลีอันนี้หน่อย
ดูผีเข้าผีเข้าหม้อผีเข้าหม้อ
<laughs> ขอหลีก่อน
สั่น สั่นจริง
หม้อตูดมันโค้งโอเค อันนี้กระเทียมเจียวถ้าจะให้อร่อยต้องเจียวเอง สุดยอดมาก
ต้องใช้น้ำมันหมูด้วยนะถึงจะอร่อย
โอเค ทีนี้เราก็จะปรุงน้ำส้มเมื่อกี้ก็เพิ่งตำ พริกแดงกับกระเทียมเกลือเท่านี้ น้ำตาล แล้วก็ พริกป่น โอเค พริกไทยขอใส่พริกไทยนิดนึงแป๊บนึงก่อนหาที่
เรียบร้อย
ขวดอันนี้หมดโอเค พริกไทยหยอกไม่มีนะคะ ขอเป็นพริกไทยบิดละกัน เพื่อเพิ่มรสชาติ
พริกไทยเม็ด
โอเคไปเลยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปได้เลยเดี๋ยวไปตามที่แคบหมูไปจัดแคบหมูใส่
ครับบีบใส่เลยบีบใส่เลย
แคบหมูอ่ะโอเค
น้ำซุปกลาง แคบหมูแกะยากมาก
ใช่ไม่รู้มัดอะไรนักหนาตั้งหลายเส้น อ่ะ
ร้อย
เรียบร้อย ตะเกียบ ไปพร้อมช้อน โต๊ะได้เลยไปเลย
อืม
เดินทางเลย